ก็อยากสิไป หาหมอ มีบ่นอยาแก้เส้นเรา อาการจะทุเลา เพื่อบรรเทา ก็อยาก
นะครับลูกค้ามาจากนครชัยศรีนะครับตัวนี้นะครับออกงานได้เลยนะครับ 24,900 ใครเร็วใครได้นะครับ ลูกค้ายังไงเข้ามานะครับ ตัวนี้เสียง
ได้ยินเสียงดังตึง แอวก็คืออยากบรรเลง อาการเป็นมันอยากเด้ง เส้นแอวเพลง แล้ว บ่เข้าใจคือกัน จักว่าแอวคอยมันยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจัก ยอดควายตำแต่ปีก่อน เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดเอวลั่น